รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันแล้วนะครับกับรายการ
นิทานอาเซียนเย้เย้
รายการดีๆนะครับที่จะชวนน้องๆครับไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งฮาของทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนครับด้วยคำถามชวนคิดสนุกสนุกว่าจริงหรือไม่ครับ
จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเช่นเคยนะจ๊ะนะจ๊ะ
แล้วก็พิธีกรคู่ของพี่ต้นวันนี้นะครับก็คือพี่บุ๊คครับ
ครับสวัสดีจ้า อ่ะพี่ต้นวันนี้พี่ต้นจะมาโชว์อะไรกันครับ
วันนี้นะครับพี่ต้นนะครับจะมาโชว์ความสามารถพิเศษ เสกให้ของลอยได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูอุปกรณ์กันนะครับนี่เลยครับครับ แก้วนะครับและ น้ำ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆเทนะครับ นี่ ปึ๊บและเมื่อหมดปั๊บ เห็นไหมครับเราก็เก็บได้โอ้โห เป็นยังไงครับเด็กๆวันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับโอ้
อุ้ยพี่ต้นทำได้ยังไงอะครับเนี่ยโอ้ยเฉลยหน่อยได้สิครับเฉลยหน่อยจี
แหมอันนี้นะครับถ้าอยากจะทราบแล้วแล้วก็ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งแปลกของอาเซียนกันก่อนดีกว่าครับจริงหรือไม่ครับที่ชาวฟิลิปปินส์นะครับเขาจะมีพิธีศพที่แปลกมากนะครับก็คือเวลาที่มีคนเสียชีวิตเนี่ยนะครับเขาจะไปบรรจุในโลงศพแล้วเขาจะนำไปแขวนไว้ที่หน้าผานะครับเพราะมีความเชื่อว่าเป็นการให้เกียรติคนเสียชีวิตครับและเพื่อไม่ให้มีใครรบกวนอีกด้วย พี่ต้นถามเลยนะครับว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ครับ
สบายครับจริงแท้แน่นอนครับ
โอ้ยนี่มั่นใจงั้นเดี๋ยวเราไปฟังนิทานเรื่องข่านลาออนนะครับซึ่งเป็นนิทานพื้นบ้านฟิลิปปินส์กันนะครับแล้วเสร็จแล้วนะครับเราจะไปพบกับพี่ปอมครับในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนครับวันนี้พับปราสาทกันเลยทีเดียว และกลับมาช่วงหน้าเราจะมาฟังครับว่าเรื่องนี้
จริงหรือไม่เย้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 
ไปชมนิทานกันเลยครับ
เย้เย้เย้เฉลยหน่อยทำยังไงอะ เฉลยหน่อย
สิบนิทานอาเซียน เรื่องข่านลาออน นานมาแล้ว ในหมู่เกาะทะเลใต้ ได้มีมังกรเจ็ดหัวปรากฏตัวขึ้น ออกอาละวาดทำร้ายผู้คนบนหมู่เกาะนี้ มันประกาศว่าจะละเว้นเกาะที่ชื่อเนกรอสไว้ หากพระราชาสามารถนำหญิงสาวสวยบริสุทธิ์ไปบูชายัญให้มันครั้งละคน ด้วยความกลัวว่าจะถูกนำไปบูชายัญมังกรเจ็ดหัว ผู้หญิงบนเกาะนี้ต่างก็ทำตัวเองให้ดูไม่สวย มีตำหนิ เพื่อป้องกันลูกจากการถูกนำไปบูชายัญให้มังกร ทั้งเกาะนี้จึงมีเหลือเจ้าหญิงอนินาคนเดียวที่ยังคงสวย บริสุทธิ์ไร้ตำหนิ เพราะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากพระราชาและราชินี เมื่อเจ้าหญิงอนินาได้ยินเรื่องราวนั้น ก็เสนอตัวเองเพื่อบูชายัญด้วยความกล้าหาญ ในวันที่เจ้าหญิงถูกนำตัวไปยังภูเขาที่อยู่ของมังกร ผู้ชายคนหนึ่งชื่อข่านลาออน ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เขาเดินทางมาไกลและอาสาปราบมังกรเพื่อช่วยชีวิตเจ้าหญิงอนินา แม้ไม่มีใครขัดขวาง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะสามารถฆ่ามังกรเจ็ดหัวที่มีทั้งพละกำลังและความดุร้ายได้สำเร็จ ข่านลาออนมีความสามารถพิเศษ คือพูดคุยกับสัตว์น้อยใหญ่ได้ เขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากมด ผึ้งและนกอินทรี มดไต่ไปตามตัวของมังกร และกัดตรงผิวส่วนที่นุ่มของมัน ขณะที่ผึ้งก็ต่อยไปที่ตาทั้งสิบสี่ดวงของมังกรจนบอด ข่านลาออนขึ้นไปนั่งบนตัวนกอินทรีตัวที่ใหญ่สุด มันบินพาเขาไปยังภูเขาที่มังกรอาศัยอยู่ จากนั้นเขาก็ฟันหัวทั้งเจ็ดของมังกรจนขาดและสิ้นใจทันที เพื่อตอบแทนบุญคุณของข่านลาอ่อน พระราชาจึงยกเจ้าหญิงอนินาให้ ต่อมาผู้คนบนเกาะเนกรอส ต่างเรียกภูเขาลูกนั้นว่าข่านลาอ่อน ตามชื่อของเขา และภูเขาแห่งนี้ก็กลายเป็นภูเขาไฟ เพราะวิญญาณของมังกรที่ตายไปนั่นเอง
มาถึงแล้วนะครับช่วงกระดาษพับรับอาเซียนกับพี่ปอมน้องๆเตรียมกระดาษไว้แล้วใช่ไหมครับวันนี้เรามาพับปราสาทกันนะครับ เริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ โอเค ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะพับครึ่งนะครับ พับครึ่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อมาก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของกระดาษของเราเนี่ยนะฮะก็จะมีซองอยู่นะครับ ให้เราใช้นิ้วแหวกซองแล้วก็กดลง กระดาษของเราก็จะเปลี่ยนเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ทีนี้ก็พลิกกลับด้าน ก่อนจะทำอีกด้านหนึ่งนะครับ แนะนำว่าให้พลิกเจ้าสี่เหลี่ยมตรงนี้ย้ายข้างไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน จากนั้นก็ล้วงซอง แล้วก็ พลิกให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับมุมที่อยู่ด้านล่างนะครับขึ้นไปหา มุมยอดด้านบน จากนั้นก็จะเห็นซองอีกแล้วนะครับซองรูปสามเหลี่ยมคราวนี้แหวกปุ๊บจะกลายเป็นรูป สี่เหลี่ยม ทำแบบนี้ทั้งสองด้าน เมื่อทำด้านหน้าเสร็จแล้วให้เราพลิก กลับไปทำด้านหลัง ทบทวนอีกสักครั้งนะครับพับมุมด้านล่างขึ้นไปหามุมยอดจากนั้นแหวกซองกลับมาเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆวางคู่กัน ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพลิกเหมือนหน้าหนังสือเลยมาทางด้านเรียบๆแบบนี้นะครับแล้วพับขอบด้านซ้ายด้านขวาเข้ามาเจอกันที่กึ่งกลาง จากนั้นปีดกลับคืนที่เดิม นะครับอีกด้านหนึ่งเหมือนกันพลิกเหมือนพลิกหน้าหนังสือหาด้านว่างๆเรียบๆนี้นะครับแล้วก็พับขอบซ้ายขวาเข้ามาเจอกัน จากนั้นก็ปิดคืนที่เดิม ต่อไปให้เราแหวกซองอีกแล้ว กลายเป็นรูปหลังคาเล็กๆนะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวา ขั้นตอนสุดท้ายก็คือพับหน้าจั่วของปราสาทขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปราสาทของเรา นี่นะครับ ถูกใจกันใช่ไหมครับ เอาละช่วงกระดาษพับรับอาเซียนก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้โห นิทานของเราสนุกจริงๆเลยนะครับ
<laughs> พูดโม้เหมือนพี่สมพงษ์เลย
เฮ้ย เอาจริงๆอะครับแน่และน้องๆครับที่ธงนะจ๊ะยังมีสาระความรู้ของประเทศฟิลิปปินส์ในซองอีกด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็ไปฟังเกร็ดความรู้อาเซียนจากพี่พงษ์กันครับ
แล้วหลังจากนั้นนะจ๊ะเราก็จะไปประดิษฐ์ของเล่นแสนสนุกทีเดียวเชียว <laughs> ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับทิโน่นะจ๊ะวันนี้เราจะไปทำขลุ่ยแถงกัน
โอ้โหถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
ไปเลยจ้า
เกร็ดความรู้อาเซียน วัฒนธรรมฟิลิปปินส์ วัฒนธรรมของฟิลิปปินส์เนี่ยนะจ๊ะเป็นลักษณะวัฒนธรรมผสมผสานซึ่งได้รับอิทธิพลจากสเปนจีนและสหรัฐอเมริกานะจ๊ะ เอกลักษณ์สำคัญ เอกลักษณ์ของชาวฟิลิปปินส์ที่น่าเคารพคือความเลื่อมใสศรัทธาและความเคร่งในศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิก ทักทายแบบฟิลิปปินส์การสัมผัสมือ เป็นการทักทายของชาวฟิลิปปินส์ และสามารถใช้การสัมผัสมือเพื่อแนะนำตัวเองได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะจ๊ะ นิสัยใจคอ ชาวฟิลิปปินส์มีความเป็นมิตรและเข้ากับคนได้ง่าย ซึ่งชาวฟิลิปปินส์เนี่ยจะให้การต้อนรับพูดคุยสอบถามและจัดหาอาหารหรือเครื่องดื่มให้แก่ผู้มาเยี่ยมเยือนซึ่งถือว่าเป็นมารยาทที่สุภาพของชาวฟิลิปปินส์เลยนะจ๊ะ นอกจากนี้ชาวฟิลิปปินส์ยังมีความละอายเป็นจุดเด่นสำคัญโดยจะให้ความสำคัญกับการนับถือกันในที่สาธารณะ และให้ความสำคัญกับความเสื่อมเสียที่จะทำให้เกิดความเสียหายกับบุคคลหรือครอบครัวของชาวฟิลิปปินส์ รับประทานอาหารตามธรรมเนียมแล้วชาวฟิลิปปินส์จะใช้มือรับประทานอาหารเท่านั้น จะไม่ใช้ช้อนส้อมไม่ใช้จาน แต่จะใช้ใบตองรองอาหารแทน และก่อนรับประทานอาหารชาวฟิลิปปินส์จะพูดคำว่าไกนาซึ่งมีความหมายว่าเชิญรับประทานอาหารทุกครั้งเลยนะจ๊ะ เรียนหนังสือ นักเรียนฟิลิปปินส์จะเรียนวันละหกชั่วโมง และต้องมาโรงเรียนตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ถ้าโรงเรียนใดมีนักเรียนจำนวนมาก ก็จะแบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่มนะจ๊ะเพื่อเข้าเรียนกลุ่มละช่วงเวลานั่นคือกลุ่มที่หนึ่งเข้าเรียนตอนเช้าตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา กลุ่มที่สองเข้าเรียนตอนบ่ายตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา เนื่องจากทางโรงเรียนเนี่ยไม่สามารถจัดให้นักเรียนนั่งเรียนพร้อมกันได้ทั้งหมดนั่นเองนะจ๊ะ เส้นทางคมนาคม การคมนาคม และการขนส่งทางเรือเป็นระบบที่สำคัญและสะดวกที่สุดของชาวฟิลิปปินส์ในการขนส่งสินค้าและเดินทางไปหมู่เกาะต่างๆนะจ๊ะ อาหารการกินชาวฟิลิปปินส์ชื่นชอบอาหารจานด่วนหรือฟาสต์ฟู้ดมาก และถือเป็นวัฒนธรรมแบบตะวันตกที่เติบโตอย่างมากในประเทศฟิลิปปินส์เพราะไม่ว่าจะเดินไปทางที่แห่งใดก็จะพบเจอแต่ร้านอาหารจานด่วนของชาวอเมริกันและชาวฟิลิปปินส์เต็มไปหมดเลย วันเกิด วันครบรอบวันเกิดถือเป็นวันสำคัญมากอีกวันหนึ่งของชาวฟิลิปปินส์ข้าราชการและพนักงานบริษัทต่างๆเขาก็จะได้วันหยุดพิเศษในวันเกิดของตัวเองด้วยนะจ๊ะ และเป็นธรรมเนียมของชาวฟิลิปปินส์ที่จะจัดงานวันเกิดอย่างยิ่งใหญ่เลยและเชิญแขกจำนวนมากมาร่วมในงานวันเกิดครบรอบหนึ่งปีและสิบแปดปีซึ่งเจ้าของวันเกิดจะได้รับของขวัญจำนวนมากเลย โดยงานวันเกิดครบรอบสิบแปดปีถือเป็นงานวันเกิดที่สำคัญที่สุด ซึ่งผู้ที่มีฐานะดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของวันเกิดที่เป็นผู้หญิง เขาก็จะจัดงานวันเกิดครบรอบสิบแปดปีเนี่ยเหมือนกับงานแต่งงานของตัวเองเลย ส่วนผู้หญิงที่มีฐานะทางการเงินไม่ดีนักบางคนก็ยอมเสียสละเงินค่าเทอมนะแล้วก็พักการเรียนเพื่อนำเงินมาจัดงานวันเกิดครบรอบสิบแปดปีของตัวเองเลย เวลา ประเทศฟิลิปปินส์มีเวลาเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ ชั่วโมงทำงานสถานที่ราชการและสำนักงานทั่วไปเปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาซึ่งบางแห่งอาจเปิดทำการในวันเสาร์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา
ขอขอบคุณสำนักพิมพ์สกายบุ๊กมากนะครับสำหรับข้อมูลดีๆจากหนังสือโอ้มารยาทในอาเซียนขอบคุณนะครับ
สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับพี่โม่อีกครั้งนะคะ ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่น วันนี้พี่โม่จะมาสอนทำขลุ่ยแผงนะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าขลุ่ยอินคาค่ะ หน้าตาขลุ่ยที่ทำเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ มาดูนะคะว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง เริ่มขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็เอาหลอดนะคะมาเรียงสีกัน เรียงให้เท่ากัน แล้วก็เดี๋ยวเราตัดนะคะ ตัดให้เฉียงๆแบบนี้ ตัดให้เฉียงๆแบบนี้เลยนะคะ โอเค ความยาวพอประมาณนะคะ แล้วก็ตัด ตอนตัดเราจะเอียงนิดนึงค่ะ ประมาณ สี่สิบห้า องศาของหลอดแต่ละอันค่ะ แล้วเราก็เอากาวสองหน้านะคะ มาเป็นตัวยึดตัวขลุ่ยไปด้วยกัน เลยเรียงทีละอันค่ะนะคะ พอติดกันแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะไล่ระดับความแหลมมาทางนี้ อ่า เสร็จแล้วทีนี้เราก็ใช้เศษผ้าค่ะ เอามาปิดทับตรงที่เป็นรอยสกอตเทปนี่ค่ะ เดี๋ยวเราตัดผ้าก่อน ความกว้างของผ้าก็จะต้องเท่าประมาณแนวเทปนี่นะคะ จะได้ปิดแล้วมองไม่เห็น เสร็จแล้วได้ผ้าเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ก็เอามาปิดบนเทปนี่เลยค่ะ เราลอกเทปออกนะคะ แล้วก็ปิดผ้าทับลงไป เสร็จแล้วเราก็ จะได้เป็นลักษณะเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ เป็นขุยเป็นแผงแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเอาเชือกมาเลยค่ะ เชือกมาแล้วก็ผูกไปที่มุมของ ด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ เพื่อเอาไว้ห้อยคอได้ห้อยแขนได้ค่ะ ตอนที่เราเล่น นี่ค่ะ เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ น้องๆอาจจะทำไปเผื่อเพื่อนเล่นที่โรงเรียนก็ได้นะคะ อุปกรณ์ก็เป็นของเหลือใช้ที่เรามีอยู่แล้วที่บ้าน เป็นการช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัด คราวหน้ามาคอยดูนะคะ ว่าพี่โม่จะมีอะไรมาสอนอีก พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห น้องๆครับที่ต้นยังมีนิทานให้ชมกันอีกนะครับ
งั้นไปชมกันเลยครับ
ไปเลยเจ้า
ลิงกับแว่นตา ลิงตัวหนึ่งกำลังเข้าสู่วัยชรา สายตาของมันเริ่มฝ้าฟางลงทุกวัน มันได้ยินมาว่า วิธีที่จะแก้ปัญหานี้ได้ คือการสวมใส่แว่นตา รุ่งขึ้น มันจึงไปยังหมู่บ้าน และขโมยแว่นตามาหลายอัน เมื่อเจ้าลิงกลับไปยังบ้านป่า มันก็ได้สวมแว่นตาทั้งหมดไว้ตามร่างกาย ทั้งสวมหัว ผูกกับหาง และเอามาคล้องคอ แต่ไม่มีแว่นอันไหนที่ทำให้มันมองเห็นชัดขึ้น มันจึงโมโหและพูดขึ้นว่า
ข้านี่โง่จริงๆ ที่เชื่อคำพูดเหลวไหลของพวกมนุษย์
แล้วมันก็ทำลายแว่นตาทั้งหมด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งของจะมีค่าก็ต่อเมื่ออยู่กับคนที่รู้คุณประโยชน์ของมัน
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหมายความว่า ลงทุนไปโดยได้รับผลตอบแทนที่ไม่คุ้มค่าหรือใช้จ่ายทรัพย์ไปในทางที่ไม่เกิดประโยชน์ เปรียบกับการตำน้ำพริกเพียงครกหนึ่งแล้วเทลงไปในแม่น้ำกว้างใหญ่ไม่นานน้ำพริกนั้นก็จะสลายไปกับสายน้ำจนหมด มักใช้ในบริบทของการจัดงานใหญ่โตเช่นงานแต่งงานซึ่งต้องใช้ทรัพย์สินจำนวนมาก โดยที่ไม่เกิดประโยชน์ใดขึ้นจากการเสียทรัพย์นั้น เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆนิทานของเราวันนี้สนุกมากเลยนะครับ
เอ้ยใช่เลยครับเออพี่ต้นครับ จริงๆแล้วเนี่ยที่ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเวลามีคนเสียชีวิตเนี่ยนะครับเขาเอาเตรันจุในโลงศพแล้วนำไปแขวนที่หน้าผาเนี่ยเพราะเขามีความเชื่อว่าเป็นการให้เกียรติคนเสียชีวิตและเพื่อให้เป็นการไม่รบกวนเขาเนี่ยเรื่องเนี้ย จริงหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ
โอ้เรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่อง จริงครับ
โอ้จริงเหรอครับเนี่ย
แหมเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องจริงๆครับเพราะว่าประเพณีนี้นะครับเขามีมาตั้ง สองพัน ปีเลยนะครับโดยสถานที่แขวนโลงศพเนี่ยแต่ละตระกูลเขาถือเป็นความลับนะครับน้องๆ
โอ้ยนี่ วันนี้รายการสนุกด้วยนะจ๊ะน้องๆคนไหนที่ดูรายการเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมนะจ๊ะอ่านหนังสือด้วยนะที่ดุกเน้นเหลือเกินการอ่านช่วยให้เราฉลาดขึ้นและมีความรู้ แล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะเราก็ต้องช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะจ๊ะแน่เราจะต้องรักท่านหนักๆเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูต่อท่านด้วยนะครับ
ครับแล้วก็วันนี้นะครับพี่ต้นยังมีนิทานมาแจกฟรีเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์นามีบุ๊กมากนะครับที่มอบหนังสือให้กับเรานะครับซึ่งหนังสือที่จะมอบให้กับน้องๆที่มาร่วมสนุกในวันนี้นั่นก็คือเล่มนี้นั่นเองนะครับแต้น นี่เลยครับนี่ไม่ยากถ้าอยากนิสัยดีอ่าน้องๆก็มาอ่านเอาไปอ่านได้นะครับและเล่มที่สองครับแต้แนวเล่มนี้ครับ ไม่ยากถ้าอยากเรียนดีครับ และยังมีอีกเล่มหนึ่งครับต้าแนวนี่ครับ ไม่ยากถ้าอยากพิชิตเกรด เอ ครับโอ้โห น้องๆคนไหนที่อยากจะร่วมสนุกนะครับกติกาง่ายๆครับ เขียนนิทานมาเล่ากันมาแล้วส่งมาได้นะครับน้องๆคนไหนที่อยากจะได้หนังสืออ่านก็เขียนกันมาได้นะครับแต่ถ้าบางคนบอกว่าอยากจะเอาของเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของเล่นแบบพี่หม้อโอ้ยทำได้นะครับส่งมาร่วมสนุกกับเราได้นะครับเราก็จะมอบกันเลยครับเป็นกระเป๋าใบนี้ครับนี่โอ้โหฮอตมากนี่พี่ต้นอยากจะบอกว่าฮอตมากครับน้องๆเขาเขียนเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะแยะเลยทีเดียวนี่นะครับแหมยอดเยี่ยมมากเลยนะครับน้องๆคนไหนอยากจะร่วมสนุกก็ส่งกันเข้ามานะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับวันนี้คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการ
นิทานอาเซียนจุดจริงหรือนาย
วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเย้ ตัวอย่างตอนต่อไปนะครับน้องๆจะได้พบกับนิทานเรื่องคำสาปแห่งลังกาวีซึ่งเป็นนิทานพื้นด้านของมาเลเซียนะจ๊ะและช่วงกระดาษทัดรัฐอาเซียนที่ตอนนะจ๊ะจะมาสอนทัดเครื่องดินเลยทีเดียวเชียวโอ้ย
เกร็ดความรู้อาเซียนก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับประเทศมาเลเซีย ช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับทิโน่นะจ๊ะเราก็จะมาทำที่ตกปลาทั้งสูงกันเลยโอ้โห
อย่าลืมติดตามชมกันนะจ๊ะ <laughs>